สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์นะครับแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็มาเจอกับเพื่อนอีกเช่นเคยสำหรับในคลิปที่แล้วนะครับก็คือเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมเอกสายหมุนถึงดกดำขนาดนั้นนะครับแต่ทำไมคลิปนี้ผมดู บางนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับก็คือผมมีวิกผมอยู่นะฮะ แล้วก็เอามาใส่แล้วก็ลองถ่ายดูวิกอันนี้คือผมซื้อมาในราคาถูกนะฮะเผื่อเอาไปใส่ออกงานอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ อันไหนด้านหน้าเนี่ยอ๋อนี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับก็จะต้องเอาหวีมาหวีหน่อยเพื่อให้มันแบบว่า ให้มันจัดทรงดีๆหน่อยนะฮะ ก็หายสงสัยกันไปบ้างแล้วนะฮะว่าทำไมผมเอกสายหมุน <laughs> มันถึง <laughs> หนาขนาดนั้นนะฮะเนี่ยแหละครับเป็นเพราะวิกผมนะฮะจริงๆแล้วเป็นแค่วิกผมแต่ผมของผมจริงๆก็นี่ครับ นะครับตอนนี้ก็คือซื้อไปหาหมอมานะครับก็ ใส่ไอตัว ยาปลูกผมนะครับแล้วก็มียากินแล้วก็มียาสระ ตอนนี้ผมก็มีงอกขึ้นมาบ้างนะครับ ในบางส่วนนะครับก็มีลายๆผมขึ้นมาอ่ะนอกเรื่องแล้วนะฮะมาเรื่องของเราดีกว่านะครับก็วันนี้ นะครับก็ มีฮอของลูกค้าส่งมาให้ติดกล่อง H1 นะครับ ลำนี้ก็จะเป็นของ ลูกค้าชื่อ คุณธนานะครับคุณธนา นะครับคุณธนา เอียดเสนนะครับกล่องยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องลำนี้ไอ้กล่องใบนี้พร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ครับก็เริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ กับฮอลูกค้าลำนี้นะครับ ลูกค้าก็โทรมาบอกนะครับว่ากล่องใบนี้ จะให้แบตมา2ก้อนนะครับ จะให้ผมเช็คแบตด้วยนะครับว่า มัน โอเคไหมนะครับ จะให้ผมเช็คแบตด้วยนะครับว่ามันโอเคไหมส่งแบตมา2ก้อนนะครับ อันนี้แกะออกมาแล้วนะครับก็จะมีแต่โฟมเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ไม่ปิดห้องน้ำวะเคไปห้องน้ำดิ ไปห้องน้ำพ่อถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่
ถ่ายใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดเอง แกะกล่องมาแล้วไง โฟมเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหเศษโฟมเต็มบ้านเลยนะฮะ เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ Devil 380 นะครับ ใส่ถุงมาแบบนี้เลยนะครับ วิทยุ นะครับวิทยุ เดี๋ยวผมจะต้องแกะในกล่องดีกว่าเพราะว่าเศษโฟม เยอะมากเลยนะครับ สำหรับลำนี้นะครับก็บินได้ปกตินะครับ คือลูกค้าส่งคลิปมาให้ดูนะครับก็บินได้ปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เป็นกล่องเคบาน้ำเงินนะครับ เป็นกล่องเคบาน้ำเงิน เนี่ยครับกล่องเคบาน้ำเงินแล้วก็ยกพีซเป็นของกลาส3ตัวนะครับ แบต1ก้อนนะครับ1,800 speed Hobbywing 60 หรือ50เนี่ย อ๋อ V4 60 แอมป์นะครับ servo กันหางก็จะเป็นของกลาสนะครับจะเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น380นะครับ ทีนี้ก็ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดู ตัววิทยุกันบ้างนะครับ วิทยุ ตัววิทยุก็จะเป็น Radio Link AT9S นะครับส่วนฝาปิดด้านหลังไม่มีนะครับแต่มีแบตเตอรี่มาให้พร้อมเลย เพราะว่าฝาปิดไม่ได้ให้มานะครับถ้าให้มาด้วยก็จะปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าแบตมันก็ค่อนข้างจะล้นนะฮะ เดี๋ยวผมลอง ต่อปลั๊กดูนะครับแล้วลองเปิดดู ก็ติดเป็นปกติดีนะฮะ วิทยุ Radio Link AT9S เนี่ยใช้แบตเตอรี่ได้ถึง18โวลต์นะครับแบตที่ใส่อยู่เป็น 11.1 โวลต์ 3 เซลล์ นะครับก็ปกติดี นะครับผ่านนะครับกับวิทยุ Radio Link นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแบตอีกก้อน แบตก้อนนี้ก็จะเป็น6เซลล์แต่ว่ามันเป็น 1,350 มิลลิแอมป์นะครับไม่ใช่ 1,800 นะครับ เดี๋ยวดูแบตที่ใส่ที่ตัวฮอนะครับว่ามันเป็นกี่มิลลิแอมป์นะครับ ผมว่าน่าจะเป็น 1,800 นะ ก็เป็น 1,800 มิลลิแอมนะครับ 1,800 มิลลิแอมเป็น 6 เซลล์นะครับ 22.2 โวลต์ 64 นะครับ เป็นของยี่ห้อ YPG ให้มา 2 ก้อนนะครับ ก้อนนี้เป็น 1,800 ส่วนอีกก้อนหนึ่งเป็น 1,350 นะครับ ดูว่าในกล่องมีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ในกล่องก็จะมี receive อีก 2 ตัวนะครับ ให้มาทำไมเยอะแยะจัง เอาแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ จริงๆแล้วให้มา 2 ตัวก็เดี๋ยวติดตั้งให้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวหนึ่งก็เดี๋ยวส่งคืนกลับไปนะครับ นี่ครับ ให้มา 2 ตัว แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกว่ามีอะไรอีกนะครับในกล่อง ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีแต่โฟมกับตัวกันกระแทกนะครับ ผมไม่อยากจะรื้อมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโฟมจะเลอะบ้านนะฮะเพราะว่าเศษโฟมเยอะมากนะครับ ก็สรุปแล้วก็จะมีตัวฮอ380นะครับ ปกติดีทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งคลิป ไปให้เพื่อนดูนะครับ ว่ามันบินได้ปกตินะครับ แล้วก็มี canopy ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ วิทยุแบต2ก้อน receive 2ตัวนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันแค่นี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Devil 380 ที่ส่งมาให้ติดตั้งกล่อง H1 ตอนนี้กล่อง H1 ผมก็ มีพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้าตัว Devil 380 นะครับ ก็จะมีตัวฮอนะครับ วิทยุแบต2ก้อนนะครับ 1,350 กับ 1,800 นะครับ แล้วก็ มี receive 2ตัวนะครับ ใส่ถุงมาแบบนี้เลยนะครับ สำหรับ เจ้าตัว เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีกล่อง H1 ด้วย ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับ นะครับ กล่องก็เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ ฉีกถุงฉีกอะไรรอแล้วนะฮะ นะครับกล่อง H1 นะครับ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการติดตั้งกับ Devil 380 ลำนี้นะครับ ส่วนสำหรับเจ้าตัว Devil 505 ลำนู้นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ยังจะต้องรอวิทยุอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ รอวิวก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าทำแล้วก็ทำให้ทีเดียวเสร็จไปเลยดีกว่า แต่ว่าเพื่อนๆจะได้เห็นเจ้าตัว 380 ก่อน นะครับ แล้วค่อยไปดูเจ้าตัว 505 นะครับ ก็น่าจะเป็นวันเสาร์วันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะได้เห็นลำนี้ลอยขึ้นฟ้าแล้วนะครับ สำหรับลำนี้ก็บินเป็นกล่อง K-bar เห็นในคลิปก็คือนิ่งกริบเลยนะครับ ใช้ได้อยู่ ก็ถ้าติด H1 นะผมว่านิ่งแน่นอนนะครับ ผมรับประกันเลย สำหรับวันนี้ นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ หรือกดติดตามให้ผมนะครับ เอกสายหมุนนะครับ แล้วก็ฝากช่องนี้กับสำหรับมือใหม่ทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อยากรู้เกี่ยวกับอะไรนะครับ สงสัยตรงไหนก็ ทักไลน์มาถามกันได้นะครับ หรือว่าอยากจะ ได้ฮอเล่นสักลำหนึ่งก็ติดต่อกันมานะครับ ว่าอยากสนใจแบบฮอไซส์ไหนหรือมีงบประมาณเท่าไหร่ นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตไปทำลำนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับ Devil 380 ลำนี้ขึ้นฟ้าแบบเป็นระบบ GPS นะครับ สำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ